เออมันเป็นขนม
พี่น้องมาแซวๆอยู่เฮือนพี่ สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีทุกผู้ทุกคน
ไปดี ทุจ้าทุ
พอกันคือเก่าพี่น้องสองน้องพายุพอกัน
ทุจ้า โย
จ้าก่อน
กินก่อนท่านน่ะ
ทุจ้าก่อนพี่พี่
ตู้จ้าก่อน
กันตอนเช้าพี่น้องเอ้ย
ทุจ้า
สาธุ
มื้อนี้กะ
สาธุไว้
ฮักกะมา
สาธุก่อนตู้จ้าก่อนเอาเอาบ่นี่
ทางไหนบ่เห็นบัตรบ่เห็นโทรศัพท์
พี่พี่ลูกพี่
ตู้จ้า
ทุจักกัน
ตู้จ้า ตู้จ้า ตู้
ทุจ้าเอาซะก่อน ทุจ้าจะเอาขนมมา
อืม
ตู้จ้า
มักมาหน่อย
ตู้จ้า
ขี้ดื้อ ทุจ้าก่อน
ทุจ้า
ตู้จ้า
ทุจ้า
ตู้จ้า
ทุจ้า
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็เลยได้รับข่าวดีแต่ดึกๆแม่น้องเทนเสร็จมาหายไปเอาของว่าซะ
กินขนมก่อน
เทกบ่
ลงไว้นี่
อืม
ฮะ
หึ
ออกบ่
เออแกบ่ มาลงมาลุ้นกันพี่น้องสิมีหยังเฮาก็ยังบ่ได้มีหยังเฮาก็ยังบ่ได้ฮู้ว่ามีหยังเพราะว่าแม่มี่ไปเอาเด้ ไป บอกแม่มี่ไปเอาเฮาตอนแรกนะเฮายาก พายุแต่บอกแม่มี่ไปเอาผู้เดียวแม่มี่โทรมามานะแม่ว่าซั่น
เพิ่น
เอาเมื่อบ่ได้ได้เป็นกระสอบสองกระสอบผัวซั่น
เอา ไปเด้อเพิ่นก็บอกว่าคือบ่เอาสเล็งมาสเล็งบ่มีให้ปั้นถึงขันว่าให้สเล็งเอาสเล็งบ่ว่า
โอ้ โอ้ น้ำยาปลาพนม
อ๋อ
โอ้ขนมนี่
เยอะ
ว้าว
ขนมประจักษ์ก่อน
เงาะในสิบโลพี่น้องเอ้ย
เอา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 
แป้งนัว อ่า เอามาขนมมาตั้ง
อาอิโนโมโตะ
น้ำปลา
เป็นยังบ่หำ
เออ
ยำจังสามน้อย
เย็บยำสั่งหน่อยก็มี
จากน้อยไม่ยก
โอ้ย
ว้าว
มีแก๊สหนึ่ง เพิ่นว่าอันเท่าไดเกาะ สองพันกว่าบาทบ่
สองพันปลายนี่คือสองพันปลาย
สองพันกว่าบาทป้าดผู้ได้แผบผู้ดีแผบเบิดพอดี ว่าสิไปซื้อพี่น้องเอ้ย แผบถุงหนึ่ง
น้ำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม น้ำมัน ดี นี่น้ำยาล้างจาน น้ำตาล
เขาเอามาให้ครบอยู่นะเดี๋ยวนี้
ปลาแดก
ปลาแดกเอาขึ้นใส่กันกล่องมาม่าก็ได้
ปลาแดก
เออ
ตำบักหุ่ง
ฮะดิปลาแดก ของตำบักหุ่งว่าซั่นหากเฮาตอนนี้เฮางด
มีแต่น้ำจิ้ม
งดน้ำจิ้มสองขวด
มีแต่น้ำจิ้ม
เพิ่นจัดเตรียมมาให้กินกับ
น้ำจิ้มลูกชิ้น
อ่ะจัดสกัดติ
โอ้บอกกันบอก ยับเย็น
นี่
ยับเขาตั้งที่บอกเสีย
อันเนี้ย เออ
นี่จะตั้ง
อันนี้
ตั้งที่เล็ก นี่นี่ อ่ะ
อะไร
อืม
อันนั้นก็จังมีแต่พี่ช่างพี่ยานี่ กระเทียมน้ำบ่
กระเทียม
กระเทียมกระเทียมโลหนึ่ง
อืม
ป้าดโต
มีลูกซีน้องไก่ เอาเอาเอาอันเอาอาหารกินสดน่ะหลายเพราะว่า
โอ้ลูกซี่ มัน
เพราะตอนนี้
เดี๋ยวตู้เย็น
ยามเวียก
อืม
ยามเวียกเฮ็ดเวียกเขาก็เลยเอาน่ะกินพี่น้องเลย
อืม
มีลูกซีน่องไก่
หลักๆน่ะเงาะสิบโลแล้วก็มีหยังก็ ลูกซีน
มีลูกซีมีน่องไก่มีอกไก่
น่องไก่ อกไก่
มีอิหยังอันนี้อิหยังอิหยังอันลืม
หมูยอ หมูยอ ป้าด
มีไข่แตะหนึ่ง
ไข่แตะหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เนี่ย มีเงาะ
เงาะสิบโล ไปดิพี่น้อง
น้องแม่ฮัม เจ้ เออชอบน้องเด้อเด้อ
ป้าดพี่น้องเอ้ย ไข่แตะหนึ่ง ขนม พี่น้องเอ้ย แซ่บ
อันนี้เยอะ
เขาขาดบ่ได้
นัว
นี่นี่นี่
ของแซ่บ โอ้ยของไทยได้นี่ นี่ของไทย ถ้าของลาวมันจะมีโต้ลาวอยู่
แต่ดำคือดำๆเลย
นี่ เด้ ป้าโต้ ของอยู่ของกินของสดหมากไหม้ มีทุกอย่าง
ของใส่ ไปใน
มาแม่ยุ
ครัวก็มี
ยุ้ยมาพี่ลูกพี่มาพี่จะไปดูใกล้ไผ่เลยลูก
มาพี่ลูก มาพี่ เยอะ
เจอมาพี่ลูก มาพี่ลูกพี่จะมาใกล้
มาแม่ยาย
ใกล้ไผ่เลยยายมาเด้อ
ล้างมือก่อนล้างมือก่อนถูกเหลือ
นั่นเด้แกงกินเลย
กระยะ
มาพี่น้องพี่
พี่พี่ขนมอยู่พี่ใช้ได้ขนมมา
ช้างน้อย
เออเพิ่นอยากมาพี่มาพี่
มาพี่ มาพี่แม่แกให้กิน
คะแนนอยาก คะแนนบ่อยากนั่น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 
มาพี่ฮัมมามาพี่เจ้ามาพี่ก็ได้ลูก
นี่ อ๋อมาทำจะกินบ่จังเนาะ
เนี่ย
โอ้ไปถอกกินยังนั่นลูก
กินรถเจ้า นี่เอาใส่ถุงยางนี่ลูก
ตื่นมาก็ได้รับข่าวดีโลดเนาะ
ได้รับข่าวดีแต่ดึกแต่ดื่นขึ้นมาลูกขึ้นมา
ขอขอบคุณกับคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายเด้ออยู่ดีไม่แห้งความเจ็บจะได้ความไข่บ่ให้มี
แต่เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นไผตอนนี้
เฮงปังปังลำลำรวยกว่าเก่าเด้อ
ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่เมตตาครอบครัวเฮาเนาะ
ตุจ่า ตุจ่าตุจ่าเออ
ที่ช่วยเหลือครอบครัวเฮา
ไม่ไม่แก้ให้มา
ให้ได้ พบได้กินได้อิ่มได้เบิดครอบครัวเบิดทุกผู้ทุกคนก็ให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
อามาหำ
มานี่นะลูก
ยุ ได้
มาพี่ มาอยู่มามาแกะ
โอ้ย
เอาพี่
บ่มีบ่นั่ง
มานั่งพี่
สบายดีพี่น้อง
อย่ามา
มันจะมานั่งอันนี้พี่มานั่งพี่เจ้า
เอออย่ามา บ่อย่ามามึงน่ะอย่ามาอีแม่ไปมาหา
อืม
อย่ามาเอออ่ะดู
ไปนั่งกระสอบเห็นบ่
แต่ละมันบังบ่ สบายดีพี่น้อง มาอันซุ่ม
อ๋อนี่ นี่
ได้แนวอยู่แนว
ของผา
ของฝากแนวอยู่แนวกิน
อืมขนม
กินได้ไหม แต่เอากินอะไร
หมักเงาะยัง
เพื่อนมันจะเป็นกินนะ
มีบ่นี่
นี่
มี
มี
โอ้
เออเพิ่นได้แนวใหม่เพิ่นเอาไปบ่
ได้กินอาหารการกินโอ้ย
บุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
โชคดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ได้แนวอยู่แนวกิน
มาแต่จำศีลก็โชคดีได้มากินอาหาร
แซ่บไหมนะ แนวอยู่แนวกินเต็มไม้เต็มมือ
อืมแป้งนัวก็มี
แตงนัวกับโลหนึ่ง
ยาล้างจานก็มี น้ำปลาก็มีน้ำมันก็มี
อันนี้ก็ อันนี้ก็มี
เห็ดบ่
แถบผู้ดีไก่สิเบิด
อืม
ลักๆก็ได้อยู่แนวกินครอบครัวเฮานะ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้
ขอบบุญขอบคุณหลายๆคนใหญ่ใจดีผู้
ยามเวียกยามนี้เฮาบ่มีเวลาหากินดอก
ใจดูสงสาร ครอบครัวเฮา
เอ้ยแถบ
ให้บุญค้ำบุญชู ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้
อายุ เอามาครับ
อบ่ให้ชั่วจักเทื่อ
เอาใส่นี่บ่ เออมันเผ็ดเลยลูก เผ็ดเอาใส่บ่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ แต่ยังกับบ่ฮู้ว่าเป็นไผ
เอาก็บ่ฮู้
<laughs> หรือสิเป็นยายยายพายุบ่ ที่เพิ่นเคยซื้อให้เฮา ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่า
มาแม่ใส่ให้มาแม่ใส่ให้มา
ความเจ็บจะสู้ได้ความไข้จะได้มีเด้อชีวิตเนี่ยที่การเงินการงานจะเริ่มรุ่งเรือง นี่ขนมนี่
จ้านี่ป้องเออ กินเออกินกิน
กินได้ทางนี้ หิวข้าวพี่น้องเอ้ย ไป แล้วเดี๋ยวเอามาบ่ได้ โทษฮะ อืมน้องไปเอาอันนี้ละก่อนเด้อ
ไปเฮ้อคนน่ะ จะเอาเมื่อได้บ่เงาะยังสิบโลเหรอห่วย จังว่าเด้อคงว่าบ่จักได้ว่าคือบ่คือบ่มาสองคนพุ่นน่ะห่วย บ่จักแล้วของแนว
เอาไปสองคนก็บ่บ่เบิด
อืม
จะเอาเฮือนอันอันนั้นบ่
บ้านสีเขียวก็ขอขอบบุญขอบคุณบ้านสีเขียวหลายๆเนาะ อายุดีมีแฮงความเจ็บที่ได้ความไข้บ่มีเฮงปังร่ำรวยเด้อค้าได้ขายหมาน
ขอบคุณหลายๆเด้อ หิวข้าวได้บ่ เอาเอาลูกชิ้นไปหนึ่งลูก อืม
ยัง
อยู่บ่เป็นบ่
พุ่งไป
โอ้ย มือกล้องกันดิ กินท้องลูก
<laughs> ข้ากินมือกล้องกับข้ากินจังนาทีเด้อ
เก้า
ฮะ
เก้า
เก่า พ่อจะเก่าเลย
อืมพอ
จบแล้ว
เอากิน เอามาวันนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อยู่ดีมีแห้งบ่ตุกุทุกคนแล้วก็ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ ที่ซื้อแนวอยู่แนวกินของใส่ของซอยทุกอย่าง ขนมให้ลูกให้หลานก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า เงินไหลนองทองไหลมาเด้อชีวิตหาที่การเงินการงานเจริญรุ่งเรือง
ขอบคุณขอบคุณเธอ เพื่อนหลังสีเขียวก็ให้ร่ำให้รวยค้าได้ขายมันเด้อบ่ให้ช่วยจ้าเถื่อ
สาธุ
สวัสดี
สบายด
จ้า
ี
ตุ๊จ้า